ฮัลโหล ในวิดีโอนี้เราจะมาดูการใช้ na กันนะคะ การใช้ na ตัวเดียวเราสามารถใช้เป็นคำถามที่หมายความว่า เป็นยังไง มีอะไรใหม่ๆไหม มีอะไรเล่าให้ฉันฟังไหม ตัวอย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนนาน Hallo สวัสดี Na wie geht's เป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่คำว่า na จะมาเลยนะคะ Na ตัวนี้ก็จะเป็นเฮ้ย มีอะไรใหม่ๆ ยังไง แล้วก็ wie geht's เป็นยังไงบ้าง Na ตัวนี้จะแสดงความสนใจ นะ ฉันสนใจนะว่าเธอมีอะไรใหม่ๆ เล่าให้ฉันฟังบ้างไหม บางครั้งก็จะไม่มี wie geht's นะคะ อย่างเช่นเราทราบมาว่าเพื่อนของเรามีรักใหม่ เราก็จะพูดเป็น Hi สวัสดี Na ยังไงยังไง มีอะไรสารภาพฉันไหม มีอะไรบอกฉันไหม มีอะไรเล่าให้ฉันฟังไหม นอกจากนี้เราสามารถใช้ na ไปได้หลายเสียงมากเลยนะคะ เราสามารถพูดแบบสั้นๆก็ได้ค่ะ อย่างเช่น Na was ist denn die Antwort เฮ้อคำตอบคืออะไรเนี่ย มันจะเป็นการท้อหรือว่าจะเป็นการที่เราค้างใจอยู่ว่า อะไรนะคำตอบมันคืออะไรนะทำไมมันไม่ work อะทำไมมันคิดออกไม่ได้ หรือว่าง่ายๆเลยนะคะ ก็จะเป็น เฮ้ย ยังไงวะ ยังไงวะเนี่ย หรือนอกจากนี้การใช้ na สามารถใช้เป็นระวังอย่านะ ประมาณนี้นะคะ อย่างเช่น ลูกของเรากำลังจะเอามือไปวางไว้บนเตา เรามองไปแล้วพูดว่า นะ นะ อย่านะ เธอรู้นะ ถ้าเกิดว่าเธอเอามือไปวางบนเตามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันขู่แล้วนะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ นะ อย่านะ นอกจากนี้เราจะมีการใช้ na ja na ja ก็สามารถใช้ได้แตกต่างกันไปด้วยตามน้ำเสียงที่เราลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดว่า na ja แล้วก็แสดงสีหน้านิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่า ไม่ค่อยโอเคนะ อย่างเช่น Wie findest du mein neues Kleid เธอคิดอย่างไรกับชุดกระโปรงใหม่ของฉัน Na ja ก็อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ค่อยโอประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเสียงไปนะคะคำว่า na ja ก็จะสามารถเปลี่ยนความหมายไปได้อีกค่ะ ตัวอย่างเช่น Sag mal บอกหน่อย Es heißt die Tür มันชื่อว่า die Tür. Aber warum heißt das denn im Satz vor der Tür? และทำไมในประโยคมันถึงได้เปลี่ยนเป็น vor der Tür? Naja, weil es der Dativ ist. ก็คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันคือ Dativ ไง นอกจากนี้เราจะมีคำว่า na klar นะคะ na klar ทุกคนอาจจะค่อนข้างใช้กันบ่อยนะคะ na klar แปลว่าแน่นอนได้เลย ไม่มีปัญหา อย่างเช่น Du, darf ich bitte mal kurz dein Radiergummi ausleihen? ฉันขอยืมยางลบเธอหน่อยได้ไหม Na klar ได้เลย ไม่มีปัญหา และเราก็จะมีการใช้ na und na und จะแปลว่า แล้วไงอ่ะ ไปแคร์อะไรอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเล่าให้เราฟังว่า เพื่อนคนนั้นทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นฉันไม่โอเคเลย แล้วเราแบบไม่แคร์ เราก็สามารถพูดได้ว่า na und แล้วไง หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะกวนๆหน่อยนะคะ เราก็สามารถยื่นหน้าไปได้ na und แล้วไงอ่ะ <laughs> สุดท้ายของคลิปนี้เราจะมาดูการใช้ na dann กันนะคะ na dann ก็ดูด้วยนะคะว่าเปลี่ยนเสียงอย่างไร ถ้าเกิดว่าเราพูดว่า na dann ก็แล้วไป เช่น Hast du deine Hausaufgaben gemacht? เธอทำการบ้านแล้วยัง Ja, ich habe die Hausaufgaben schon gestern gemacht. ฉันทำการบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว Na dann ก็แล้วไป ถ้าเกิดว่าเราพูดเป็น na dann พูดเสียงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะหมายความว่าไปออกเดินทางกัน หรือว่าจะเป็นลุย เริ่มลงมือเลย ถ้าเกิดว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าประตู เธอใส่รองเท้าเสร็จหรือยัง ฉันใส่รองเท้าเสร็จมาต้อง 5 นาทีแล้ว Ja, na dann อ้าวโอเค อย่างนั้นออกเดินทางกันเลย ลองนำไปใช้กันดูนะคะ และก็ลองสังเกตเจ้าของภาษาพูดกันด้วยนะคะ